สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมอาคารพาณิชย์สวยๆ ทำเลดีติดถนนใหญ่ แถวถนนเส้นต้นยางหนองผึ้งกันค่ะ โดยอาคารนี้มีทั้งให้เช่ารายเดือนเดือนละ สองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาขาย แปดจุดห้า ล้าน มีเนื้อที่ สี่สิบ ตารางวา และพื้นที่ใช้สอย สามร้อยสามสิบสาม ตารางเมตร มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พื้นที่ทางด้านหลังของอาคารมีการจัดเป็นที่นั่งไว้พักผ่อนหย่อนใจ โดยมีวิวเป็นต้นไม้น้อยใหญ่อยู่ทางด้านข้าง ต่อมาจะพาไปชมด้านบนกันนะคะ ห้องนอนห้องแรกเป็นห้องนอนมีบริเวณกว้าง ทุกท่านสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ อีกทั้งทางหน้าต่าง จัดไว้เป็นที่นั่งไว้สำหรับชมวิวด้านข้างได้ บริเวณห้องนอนกับห้องที่ใช้สอยแยกกันเป็นสัดส่วน ต่อมาเป็นห้องนอนห้องที่สอง เป็นห้องโล่งๆ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ สามารถดัดแปลงทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งได้ หรือทำเป็นห้องประชุมก็ได้ค่ะ โดยห้องทั้งสองจะใช้ห้องน้ำร่วมกันค่ะ ห้องนอนห้องที่สามอยู่ชั้นบนสุด เป็นห้องมาสเตอร์รูม มีห้องนั่งเล่น ชั้นวางของติดผนัง ตู้เก็บของ มีโต๊ะทำงาน มีพื้นที่ใช้สอยเป็นบริเวณกว้าง มีเตียงขนาดใหญ่ และมีไฟที่สามารถตกแต่งปรับเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบ โซนต่อมาเป็นโซนห้องน้ำ มีพื้นที่กว้างขวาง มีอ่างอาบน้ำ ห้องอาบน้ำที่แยกเป็นสัดส่วน และตู้เสื้อผ้าบิวอินขนาดใหญ่ค่ะ หากท่านใดสนใจหรืออยากติดตามทรัพย์อื่นๆ สามารถแอดไลน์และเว็บไซต์ที่ขึ้นทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ